มื้อนี้ มื้อนี้อ้อมมาหน้าอั่น บ้านกุดลัง หน้าบ้านนั่นบ้านเกิดของอ้อมนะ โอ้ยกอไผ่แหม ฝนบ่ค่อยตก กอไผ่บ่มีหนอ หรือว่าอั่นบ่ทันคนดอก <laughs> เพราะว่าอั่น หน้ากับบ้านไกลกันเนาะ ห่างไกลกันอยู่คนละอำเภอ หกสิบกว่ากิโล เดือน เป็นเดือนพุ่นละอ้อมจังมาหน้าเทียหนึ่งอ้อมจังมาบ้านเทียหนึ่งเนาะ อุ้ย เขาเจ้าเฮ็ดอุ้ยแนวอันนั้นตัวนี้ คนมาหากบหาเขียด หน่อใหม่จักคนเอาหรือว่าจักบ่เกิดดอกพี่น้องได้ละ โอ้บ่เห็นเนาะเดี๋ยวลืมกลับ <laughs> นี่นี่ แนวอันเพิ่นอัน คูบเขียดนะ จับ ปุ๊บจังซี่นะ ผู้ใดเอามาถิ่มไว้นี่เนาะสงสัยเพิ่นสิเอามาถิ่มไว้เพิ่นสิว่า เดี๋ยวมื้อใดเขียดออกสิมาอีกเพิ่นสิเป็นสิเด้เนาะ นี่นี่อ้อมคือเห็นแล้ว คุบปุ๊บจังซี่นะ <laughs> บ้านมึงเจ้ามีบ่ เออ ละ มีนน้ำ น้ำไหลออกอยู่ตัวนี้แหม บ่อันที่จริงว่าน้ำไหลก็จริงอยู่เด้อจ้านี่นี่มองนี่ แต่ว่าอันพูน มองสุดๆท้ายหน้าพุ่นเพิ่นเพิ่นเป็นโน่นแล้วบัดที่นี่ มองนี่มันสิรูปมันสิห่างกันแบบ ห่างกันบักหลายเลยล่ะทางพุ่นรูปทางนี้โอ้ยทางนี้รูปทางพุ่นโน่น อันพ่อใหญ่หนงว่าเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะอันให้มันหล่นออก ถ้ามันบ่หล่นออกมันสิไป ดินสิรู้ไปหน้าเพิ่นแต่ว่าอ้อมช่อยว่าอัน มันสิเฮ็ดให้อัน มันสิเฮ็ด ให้น้ำบ่หลายน่ะนะ มันแม่ไหลออกจนๆอยู่ เพราะว่าทางพุ่นมันโน่นค่ะอีหลีเด้มันห่างกันบักหลายเลย เดี๋ยวอ้อมช่อยไปเบิ่งหมองหันก่อน หมองที่มันมักหัว ไปหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่นเขาบักงามหนึ่ง มีหน้าเพิ่นกับน้ำบักหลายบ่แม่นน้ำหน้าเฮาตีไหลไปหาเพิ่น เบิ่งหน้าเฮามีแต่หญ้า <laughs> ของเพิ่นเฮ็ดก่อนอ้อมประมาณ เกือบสองเดือนพุ่นน่ะ พูนพ่อใหญ่หนงเราตัดหญ้าอยู่ไกลๆพุ่น อ้อมสิย่างไปอัน อันนั้นอ้อมสิย่างไปอันเลาะน้ำหมองหัน อ้อมสิย่างไปเลาะน้ำหมองอัน นี่อ้อมเฮ็ดอันแนวไล่นกไว้ เฮ็ดแนวอะไรนกตั้งแต่ตอนวานเขาพุ่นเดี๋ยวพ่อใหญ่หนงเลาสิหายมันล่มลงไหนา นี่แหน่ หญ้าก็แบบว่าปล่อยธรรมชาติเลยเด้ บ่ได้อั่นคุมบ่ได้อิหยังเลย บ่ได้ฉีดยาเลย เพราะว่า อั่นหน้าหน้าบ้านนี่มันแล้งหลายจ้ะแล้งบ่มีน้ำ คันสิเอายามาฉีดกัน ย้านเขา เปื่อยเขาเน่าเขาไปนำกัน สันได้เอาไปมาเลยปล่อยตามธรรมชาติ เฮาต้องเบิ่งทางนี้มันหก แม่เบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องว่า น้ำมัน หัวคือบ่หัวเพราะว่า หญ้ารกหลายจ้ะพุ่นพ่อใหญ่หนงกำลังตัดหญ้ามา พุ่นล่ะเราตัดหญ้าแล้วพุ่นล่ะมันจังสิเห็น หม้องหัว มาเฮ็ดนาปีใดปีใดก็บ่ได้เข้า ปีใดก็อั่น น้ำท่วมช่วงแรกๆ ท่วมช่วงแรกๆตอนนั้นอ้อมบ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ บัดที่นี่ช่วงอั่นท้ายๆมาอั่น กลายเป็นอันนั้นเด้ กลาย กลายเป็นบ่มีน้ำฝนบ่ดี ฝนตกแบบตกคอยหั้นนะ ใส่เบิ่ง เที่ยวก่อนพ่อใหญ่หนงเลาอัด อัดน้ำซื่อใด อ๋อน่าจะเป็นซื่อนี่เนาะแล้วมัน ปกตินะ ถ้าเฮาอัดหม้องหนึ่งมันก็สิ มันก็สิเลื่อนไปหัวอีกหม้องหนึ่งเด้ ไปเบิ่งอีกต่อหน้าอีกกันนะ อ้อมอ้อมย่านน้ำนานเห็นบ่แม่นบ่นั่น อ้อมย่านน้ำหัวมาหน้าเพิ่น เพราะว่าหน้ามันเป็นดินทราย มันหัวไวหัวง่าย ข้าวเฮากำลังอั่น กำลังอยากได้น้ำแต่ว่าข้าวเพิ่นน่ะ ข้าวเพิ่นสิซอดแล้ว หว่านไอ้ปุ๋ยมื้ออื่นนี่ล่ะจ้า ได้ปุ๋ยปุ๋ยก็สิงามอยู่ติ ตัดหญ้าเลยแล้วมื้อนี้สิตัดหญ้าให้มันแล้ว มื้ออื่นก็สิมาอั่น หว่านปุ๋ย มื้อนี้นอน นอนอยู่บ้านคืนหนึ่ง เสียงคือน้ำเลย เสียงคือน้ำหัวเลย ข้าวเพิ่นใหญ่แล้วเนาะแล้วเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องมาเลาะนานำ เพราะว่าน้ำเพิ่น บ่มีหัวไปไสดอกเพิ่นก็เลยบ่ได้ ยากนำตัดหญ้า อ้อมสิอั่น ให้พ่อใหญ่โหน่งอั่น เอาดินพูนขึ้นอีกอยู่ พู้นน่ะเขามาลองต้องแต่งอยู่